بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็สิ่งที่ว่าพวกผมได้จากการเรียนรู้ในวันนี้และที่ผ่านมาก็คือว่าหนึ่งทำให้เรารู้ถึงเทคโนโลยีที่มันได้ทันสมัยขึ้นไป สองทำให้เรานั้นได้มีความสามัคคีกันในการทำงานกลุ่ม สามทำให้เรานั้นได้เรียนในรูปแบบใหม่ๆที่ทันสมัยยิ่งขึ้น สี่ให้เรานั้นได้พัฒนาฝีมือและปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่มันบกพร่องไปครับผม ก็ของที่ว่าของที่ใช่ไม่จำเป็นต้องพยายามครับ แล้วก็ถึงแม้กลุ่มผมอ่ะจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือ อาจจะบกพร่องไปดวงตาอาจจะหลับไปแต่จงจำไว้ครับ ใจของพวกเราไม่เคยหลับเลยครับ
ใจของพวกเราไม่เคยหลับตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ
หลับตอนเรียน
นะครับจบไหมครับจบไหม
จบครับผม
จบมาชาอัลลอฮ์ครับ